เตรียมเวลาคุณผู้ฟังนะคะ บอกเอาไว้สักนิดนึงนะคะ วันนี้ท้องฟ้ามืดๆนะคุณผู้ฟังมันก็คง เข้าสู่บรรยากาศของการเตรียมจะหนาว เมื่อกี้มีบอกว่าชาวเชียงใหม่ส่งมาบอกว่าอากาศเริ่มเย็นนะคะ ตอนนี้เตรียมเสื้อหนาวแล้ว ในขณะที่ตัดมาที่กรุงเทพก็ต้องยอมรับกลางวันร้อน แต่หัวค่ำก็เริ่มสบายขึ้นนะคะ ก็เริ่มมีแบบว่าสัมผัสได้ถึงความเย็นบ้าง แต่มีฝุ่น PM 2.5 ติดมานิดนึง เพราะฉะนั้นก็ยังต้องดูแลอยู่พกพวกน้ำตาเทียมเอาไว้สักนิดนึงนะคะ ใครที่แพ้ฝุ่น อีกเรื่องนึงค่ะ อ้อมดูมาจากที่จสร้อยเขาบอกว่าเตือนภัยตอนนี้นะคะ คุณผู้ฟังรูปแบบใหม่กับการก่อเหตุใหม่ คนพวกนี้เขาคิดได้ตลอด ขณะนี้มีแก๊งบัญชีม้าจะยืนอยู่แถวตู้ ATM นะคะ เขาบอกว่าพอมีเหยื่อมา คนร้ายจะยื่นบัตร ATM ให้เราช่วยกดเงิน โดยแจ้งว่ากดไม่เป็น และให้เราเป็นคนกดเงินให้ โดยคนร้ายจะยืนรออยู่ข้างนอก เมื่อเราเข้าไปกด ใบหน้าเราจะถูกกล้องจับว่าเป็นคนกดเงินบัญชีม้า พอคนร้ายได้เงินเขาก็จะเดินจากไป แต่อีกไม่ถึงอาทิตย์เหยื่อจะถูกออกหมายเรียกในฐานะคนกดเงินบัญชีม้า ก็คือ เขาต้องให้คน character แบบไหนอะ มาแกล้งทำเป็นกดไม่เป็นอะเพราะว่าถ้าวัยรุ่นจ๋าเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าไม่จริง มันจะดูเป็นมิจฉาชีพมาจะให้เราไปอะไรหรือเปล่า บางทีเราก็อยากจะช่วยเหลือคนที่เขาอาจจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ย มองเลขไม่ชัด หรือว่ากดไม่ถนัด หรือเมื่อกี้เครื่องมันเป็นอะไรหรือเปล่า เนี่ยมันทำให้คนดีๆเขาจะช่วยเหลือคนที่แบบต้องการความช่วยเหลือจริงๆไม่ได้ พูดแล้วเดี๋ยวขึ้น ต้องไม่ขึ้นต้องท่องไว้ก่อนว่านี่เป็นอีกรูปแบบคุณผู้ฟังก็ฟังเอาไว้ด้วยนะคะ เผื่อไว้ ขอให้ทุกคนไม่ต้องเจอกับอะไรแบบนี้ ส่วนเพลงที่คุณขอเปิดได้ไม่ครบ ขอโทษ สวัสดี
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ